สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของรถยนต์ราคาถูก แต่ก็ไม่ได้น่าซื้อสำหรับใครหลายๆคนนะด้วยความที่ตัวรถอาจจะไม่ได้เป็นค่ายตลาด ไม่ใช่เป็นรถตลาด หรือว่ามีปัญหาประจำรุ่นเยอะแยะมากมาย หรือแม้อาจจะไม่มีศูนย์บริการเปิดอยู่แล้วในปัจจุบัน มันก็เลยทำให้ราคาของรถเหล่านี้เนี่ยมีราคาที่ถูกมากๆนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูว่ามีรุ่นอะไรกันบ้างก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของคลิปนี้ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ สนใจซื้อขายรถมือสองต้อง เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล อันดับที่ สิบ Hyundai Sonata ต้องบอกเลยนะครับว่า Hyundai เนี่ยเคยทำตลาดในบ้านเราเมื่อนานมาแล้วนะครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ย Hyundai ก็ได้ลอยแพไปกับตัวแทนจำหน่ายเจ้าหนึ่งนะ ซึ่งเจ้านั้นเนี่ยค่อนข้างจะดังมากๆในเรื่องของแพเลยแหละ ซึ่งพอมีตัวแทนจำหน่ายใหม่เข้ามาทำตลาด Hyundai ในบ้านเราเนี่ยก็ค่อนข้างจะตึงมือเลยแหละ เพราะว่าตัวแทนเก่าทำไว้ซะแสบนะครับ ทำเอาคนไทยหลายๆคนเนี่ยอีแหยะกับ Hyundai ไปเลย คือแบบโอ้ Hyundai ไม่เอาหรอกรถเกาหลีไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้เดี๋ยวก็หนีกลับไปอีกอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่ง Hyundai ที่เข้ามาทำตลาดในยุคใหม่เนี่ยก็คงจะตึงมือนะครับ ในช่วงแรกๆเนี่ยก็จะเป็นรุ่นนี้แหละที่นำเข้ามาขายนะครับ มันคือ Hyundai Sonata โฉมปี สองพันสี่ นะครับ แต่เข้ามาขายในบ้านเรารู้สึกจะประมาณปี สองพันเจ็ด สองพันแปด แล้วนะ ในตอนนั้นเองก็ขายได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ตัวรถเองก็มีน้อยมากๆ ในปัจจุบันมือสองเนี่ยก็หากันได้ยากอยู่นะครับ แต่ถ้าใครคิดจะหาซื้อเนี่ยผมก็ไม่แนะนำให้คุณซื้อนะครับ เพราะว่าเพื่อนร่วมทางของคุณก็มีน้อย อะไหล่เองก็น้อย ศูนย์บริการเองก็น้อยด้วยนะครับ ยกเว้นแต่ว่าคุณมีคอนแทคอะไหล่ฮุนไดหรือว่ารู้จักกับช่างฮุนไดนะครับ อันนี้ก็ลองดูได้นะครับ ก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นสำหรับ Hyundai Sonata อันดับที่ เก้า ยังอยู่กับสาวเกาหลีนะครับ และนี่คือ Kia Picanto นะครับ หนึ่งในรถเล็กน่ารักที่เรียกได้ว่าหน้าตาของมันเนี่ยใกล้เคียงกับ Nissan March เป็นอย่างมากเลยนะ ซึ่งตัวรถเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ทนทานนะครับ หลายๆคนที่ใช้งานก็ไม่ได้มีบ่นนะครับว่าปัญหามันเยอะมันจุกจิกหรืออะไร แต่ที่ผมไม่แนะนำเนี่ยเพราะว่าเป็นเรื่องของอะไหล่ตัวรถที่ค่อนข้างจะหายากนะครับ คือมันหายากกว่ารถญี่ปุ่นรถตลาดทั่วไปแบบเห็นได้ชัดเลย รวมถึงตัวแทนจำหน่ายของมันเนี่ยก็เรียกได้ว่าสำรองอะไหล่มาไม่ได้เยอะมากนะครับ แถมราคาอะไหล่และค่าบริการของตัวแทนจำหน่ายเจ้านี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าจุกอกเลยนะครับ แต่ถ้าคุณมีช่างข้างนอกที่ไว้ใจได้นะครับ อันนั้นก็ดีไปคุณก็ลองซื้อไปใช้กันได้นะครับ คือตัวรถมันไม่ได้จุกจิกอะไรมากนะครับ คือระบบมันก็ธรรมดาทั่วไป อาจจะกังวลเรื่องเกียร์ ซี วี ที เล็กน้อยนะครับ นอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรเลย เรื่องของอะไหล่เองก็พอหาได้ครับ พอมีแต่ไม่ได้เยอะนะครับคือมันไม่เท่ารถตลาดอย่างแน่นอน แต่เดี๋ยวนี้มันออนไลน์เนาะ สั่งง่ายๆไม่ยากอยู่แล้ว หากคุณมีช่างเนี่ยก็สบายใจได้นะครับ แถมราคาตัวรถในปัจจุบันเนี่ยก็ถูกมากๆนะ ล่าสุดผมเห็นปี ส องพันสิบสี่ เนี่ยขายกันอยู่ประมาณแสนกลางๆเท่านั้นเอง ก็เอาเป็นว่ามันเหมาะสำหรับคนที่รู้จักช่างแล้วก็รู้จักจะซ่อมมันนะครับ อันดับที่ แปด Ford Fiesta บอกได้เลยนะครับว่าชื่อนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ เพราะปัญหาเรื่องของเกียร์พังนะครับทำให้ราคารถมือสองเนี่ยล่วงหล่นลงมาเป็นอย่างมาก ล่าสุดผมเห็นรถปี สองพันสิบ ขายอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คือมันถูกมากๆ ถ้าเทียบกับรถค่ายอื่น หรือว่ารถตลาดในปีเดียวกันเนี่ย คือมันเห็นได้ชัดเลยว่า Ford Fiesta มันมีราคาที่ถูก แต่ปัญหาของมันเนี่ยก็ยากที่จะแก้นะครับ หลายๆคนเลือกจะวางเครื่อง Toyota แทนเครื่องเดิม แล้วก็วางเกียร์ Toyota ไปเลยให้จบๆแต่ถามว่าถ้าคุณคิดว่าจะซื้อมาวางเครื่องวางเกียร์ Toyota เนี่ยก็ซื้อ Toyota ดีกว่านะครับ คือแบบไหนจะค่าวางไหนจะค่าเครื่องเนี่ยรวมๆแล้วบวกกับรถแล้วเนี่ยถ้าซื้อมือสองนะมันก็ทะลุ สองแสน อยู่แล้วนะครับ เอาเป็นว่าก็ไปซื้อค่ายอื่นรุ่นอื่นให้จบๆดีกว่า และสำหรับคนที่รู้จักกับช่างสนิทกับช่างนะครับ อันนี้เนี่ยก็ลองถามช่างของคุณนะครับว่าควรซื้อหรือเปล่า แต่ล่าสุดเนี่ยคนที่ผมรู้จักนะครับเขาเปิดเต็นท์รถอยู่อ่ะเขาซื้อรุ่นนี้เข้าเต็นท์เข้ามานะแล้วตัวรถเนี่ยมันมีปัญหาสุดท้ายเขาก็เลยนำไปซ่อมนะครับ แล้วผลปรากฏว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ขาดทุนไปกับรุ่นนี้เยอะเลยแหละ เห็นว่าราคาซ่อมครั้งนั้นเนี่ยเกือบเท่าตัวรถที่รับซื้อเข้ามาเลย จนถึงขั้นเขาบ่นลงเฟซเลยนะว่าเขาจะไม่รับรถรุ่นนี้เข้าเต็นท์เขามาอีกแล้ว อันดับที่ เจ็ด จากค่าย Chevrolet นะครับ ค่ายนี้เองก็ไม่ได้ทำตลาดในบ้านเราแล้วนะครับ ปัจจุบันเปิดแต่ศูนย์บริการไว้ service นะ และรุ่นที่ผมจะพูดเนี่ยคือ Chevrolet Sonic หนึ่งจุดสี่ นะครับ ซึ่งราคาในปัจจุบันที่ขายกันมือสองนะครับ เห็นได้อยู่ประมาณแสนต้นๆนะครับ ส่วนต่ำกว่าแสนเนี่ยนานๆทีก็เจออยู่บ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นรถที่ติดปัญหาเล็กน้อยนะครับ เครื่องหอบบ้างนะครับ เกียร์พังอะไรอย่างเงี้ยนะก็อาจจะต่ำกว่าแสนได้นะครับ ให้คุณเอาไปซ่อมเอาไปเก็บกันเอง แต่โดยรวมปัญหาของรถรุ่นนี้เนี่ยมันก็ไม่น้อยนะครับ จนเกือบได้รับฉายาว่าขวัญใจรถยกนะ สุดท้ายนี้สำหรับคนที่กำลังมองหารุ่นนี้เพราะว่ารถมันเล็กประหยัดน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อยากให้คิดใหม่นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เองเนี่ยไม่ได้ประหยัดน้ำมันนะครับ แถมตัวรถเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าหนักโคตรๆนะครับ คือน้ำหนักของตัวรถเนี่ยหนักกว่ารถใหญ่ๆหลายๆคันเลยแหละเอาเป็นว่ามันไม่ได้ประหยัดน้ำมันอย่างที่คุณคิดนะครับ ถ้าวิ่งในเมืองเนี่ยเผลอๆมีต่ำกว่า สิบ โลลิตรให้คุณเห็นอย่างแน่นอนนะครับสำหรับตัว หนึ่งจุดสี่ เอาเป็นว่าถ้าอยากเล่นไปตัว หนึ่งจุดหก น่าจะดีกว่านะครับ อันดับที่ หก นะครับยังอยู่กับ Chevrolet นะครับ และนี่คือ Chevrolet Cruze นั่นเองนะครับหลายๆคนจะบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยมันมีหน้าตาที่สวย ผมก็เห็นด้วยนะครับว่ามันสวย แต่ถ้าคุณมาบอกกับผมว่านี่คือรถอเมริกันแท้ๆเนี่ยผมขอปฏิเสธนะครับ เพราะว่านี่คือรถเกาหลีแท้ๆจาก Daewoo นั่นเองนะครับ ซึ่งบอกได้เต็มปากเต็มคำเลยนะครับว่า Chevrolet Cruze เนี่ยก็เป็น Daewoo แปะโลโก้ Chevrolet ดีๆเนี่ยแหละปัญหาของตัวรถเนี่ยก็ค่อนข้างจุกจิกนะครับ แม้ว่าจะไม่ได้จุกจิกเวอร์ๆแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่จุกจิกกว่าคันที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนะครับ ซึ่งโดยเฉพาะตัว หนึ่ง หนึ่งจุดแปด นะครับ บอกได้เลยว่ามันจุกจิกมากนะครับ คือทำเอาหลายๆคนเนี่ยเบื่อเซ็งไปเลย โดยเฉพาะปัญหาเกียร์นะครับ หรือปัญหาสมองเกียร์ที่หลายๆคนรู้กันนะครับ จุกจิกปวดหัวจนทำให้มันได้รับฉายาขวัญใจรถยกในปี สองพันสิบสาม จากชาวพันทิปเลยอะนะ สุดท้ายนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าในปัจจุบัน Chev Cruze เนี่ยมันไม่ได้เป็นรถที่จุกจิกอีกแล้วนะครับ เพราะหลายๆ อู่เองก็แก้ปัญหามันได้จบแล้ว แต่ในคำว่าจบเนี่ยก็ต้องมีคำว่าจ่ายนะครับ คุณต้องมีเงินที่จะจ่ายมันนะครับ มันก็ถึงจะจบให้คุณ เอาเป็นว่าลองชั่งใจดูนะครับว่าจะซื้อ Chev Cruze ราคาสักแสนนิดๆ แล้วก็เอามาซ่อมเกียร์สัก สี่ห้าหมื่น หรือว่าจะไปหารถญี่ปุ่นสักคันที่อาจจะไม่ได้จุกจิกขนาดนี้ แต่ว่ามีราคามือสองที่แพงกว่าหน่อย อันนี้ก็ลองชั่งใจดูนะครับว่าคุณต้องการแบบไหน อันดับที่ ห้า มันคือ Proton Saga จากประเทศมาเลเซีย ซึ่งรุ่นนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันไม่ค่อยมีให้เห็นบนท้องถนนสักเท่าไหร่ แม้กระทั่งกลุ่มใน Facebook เองเนี่ยก็ไม่มีของ Saga นะครับ เอาเป็นว่าผมไม่แนะนำรุ่นนี้เพราะว่าเพื่อนร่วมทางมันน้อยนี่แหละ แม้ว่าหลายๆคนจะบอกว่า Proton Saga เนี่ยมันดีกว่าโปรตอนหลายๆรุ่น แต่ไอความที่มันไม่ค่อยมีคนขับนี่แหละครับ มันเลยทำให้พ่อค้าอะไหล่หลายๆ คนไม่ค่อยสำรองอะไหล่รุ่นนี้เอาไว้ และถ้าเกิดตัวรถมันเสียขึ้นมาแล้วก็คงจะตึงมือน่าดู เพราะอะไหล่ก็หายาก แถมช่างหลายๆ คนก็อาจจะส่ายหัวกับรุ่นนี้อีกด้วย และในเรื่องของอะไหล่เนี่ยไม่ใช่แค่อะไหล่เครื่องยนต์เท่านั้นนะครับ แต่ยังมีอะไหล่ตัวถังอะไหล่บอดี้ต่างๆ ที่อาจจะเป็นปัญหาให้กับคุณในอนาคตได้ อย่างกรณีที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ มีการเฉี่ยวชนอ่าตัวถังอาจจะได้รับความเสียหายต้องเบิกอะไหล่ใหม่นะครับ ไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย อาจจะรอนานกว่ารถญี่ปุ่นเยอะนะครับ แล้วก็เวลาจะหาซื้อมือสองหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะหายากนะครับ แต่ด้วยราคารถที่มันค่อนข้างถูกนะครับสำหรับคนที่มองว่าคุ้มเนี่ยมันก็คุ้มอยู่นะ เพราะในปัจจุบันเนี่ยเราเห็นราคามันอยู่แค่ประมาณ เจ็ดหมื่น บาท หกหมื่น บาทก็มีนะครับ รถปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม เนี่ยราคานี้ผมมองว่ามันถูกมากๆเลยนะ เอาเป็นว่าสำหรับคนที่สนใจเนี่ยก็ลองดูแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นยังไงก็มาบอกผมด้วยนะ อันดับที่ สี่ มันมีชื่อว่า Chery คิว คิว นั่นเองนะครับหนึ่งในรถยนต์จีนที่เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยและบอกได้เลยนะครับว่าเจ้า Chery คิว คิว เนี่ยก็ขายดิบขายดีพอสมควรนะครับ แต่แล้ววันเวลามันก็มาถึงนะครับ เพราะว่ามีการเปิดตัว Eco Car จากค่ายญี่ปุ่นหลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์นะครับ จนทำให้เจ้า Chery คิว คิว เนี่ยค่อยๆหมองลงไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายทาง Chery เองก็ยกเลิกการทำตลาดที่ไทยนะครับพับเสื่อหนีกลับจีนไปดื้อๆเลย ก็ทำเอาคนที่อยู่เนี่ยถึงกับเซ็งเลยนะครับ รถเองก็เพิ่งซื้อมานะครับ แพรเองก็แถมให้ซะด้วย ก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยเขาค่อนข้างกลัวกับแบรนด์จีนณวันนี้นะครับ เพราะว่าแบรนด์จีนเมื่อก่อนเนี่ยทำไว้หนักมากๆ เชอรี่เองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่ทำอะไรพิเรนทร์แบบนี้ และถ้าถามว่าเจ้าเชอรี่เนี่ยมันจุกจิกยังไงนะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้จุกจิกเวอร์หรอกครับ เพราะตัวรถเองมันก็ไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรมากมาย แต่ว่าในเรื่องของการซ่อมบำรุงเนี่ยมันมีปัญหานะครับ ในเรื่องของอะไหล่บางชิ้นที่อาจจะหาไม่ได้นะ อะไหล่เครื่องยนต์บางอย่างเนี่ยคือหาไม่ได้เลยนะครับจนผู้ใช้งานที่ค่อนข้างมีเงินหลายๆคนเนี่ยตัดสินใจวางเครื่องใหม่ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเครื่องของ Toyota นะครับ และไม่ใช่อะไหล่เครื่องยนต์อย่างเดียวนะ อะไหล่บอดี้เองเนี่ยก็เป็นปัญหาอีกด้วย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางเชอรี่เนี่ยก็ไม่ได้มีการสำรองอะไหล่อะไรเอาไว้เลยนะครับ หนีก็หนีไปดื้อๆเลย ศูนย์บริการเองก็ปิดไปชิวๆ คือมีอู่ที่พอซ่อมเชอรี่ได้บ้างนะครับ เป็นอู่แบบอู่ประจำของเชอรี่เองเนี่ยมันก็มีนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะไง รวมถึงอะไหล่เนี่ยก็ไม่ได้มีเยอะนะครับ คือหลักฐานที่บอกว่าอะไหล่มันไม่ได้มีเยอะเนี่ย เพราะว่าผมเห็นคนที่เขารถพังแล้วซ่อมไม่ไหวเนี่ยระเบิดอะไหล่กันเป็นแถวเลยนะครับ คือเอาง่ายๆว่าอะไหล่ส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าจะมาจากที่เขาระเบิดอะไหล่กันเนี่ยแหละ สุดท้ายนี้สำหรับคนที่หาอะไหล่ได้ก็ซื้อได้นะครับ ตัวรถทุกวันนี้เนี่ย ห้าหมื่น บาทก็มีให้เห็นแล้ว แต่ถ้าคุณมีงบนะครับ แล้วก็ไม่ได้อยากทำอะไรพิเรนเนี่ย ก็ข้ามไปเล่นรุ่นอื่นดีกว่านะ ผมไม่ได้บอกว่าเชอรี่ไม่ดีนะครับ แต่ว่าเชอรี่แค่ไม่มีอะไหล่รองรับเท่านั้นเอง อันดับที่สามยังอยู่กับค่ายเชอรี่นะครับ และนี่คือเชอรี่ เอ หนึ่ง นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นหน้าเห็นตากันมาเลยก็ได้นะ รวมถึงตัวผมเองเนี่ยก็ไม่เคยเห็นตัวจริงแม้แต่ครั้งเดียวเลย แต่ต้องบอกเลยว่าเจ้าเชอรี่ เอ หนึ่ง เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีหน้าตาสวยงามนะครับ แต่ที่อาจจะไม่ได้พบเห็นมันบ่อยๆเนี่ยเพราะว่าตัวรถมันมีน้อยยังไงล่ะ คือหลังจากที่เปิดตัวเชอรี่ เอ หนึ่ง ได้ไม่นานเนี่ยทางค่ายเชอรี่แกก็พับเสื่อกลับประเทศจีนไปเลยนะ ทำเอาคนที่ซื้อเชอรี่ เอ หนึ่ง เนี่ยจุกอกมากกว่าเชอรี่ คิว คิว อีกนะ เพราะว่ามันเปิดตัวทีหลังแล้วก็แบบเปิดตัวปุ๊บหายไปปั๊บเลยอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเจ้าเชอรี่ เอ หนึ่ง เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หาอะไหล่ได้ยากมากๆนะครับ เพราะว่าตัวรถเนี่ยมันมีน้อยแบบน้อยมากๆนะ คือถ้าบอกว่าอะไหล่เชอรี่ คิว คิว หายากเนี่ยเชอรี่ เอ หนึ่ง หายากกว่าเยอะนะครับ เพราะอย่างกรณีเชอรี่ คิว คิว เนี่ยเรายังพอหาอะไหล่ได้จากคนที่เขาระเบิดอะไหล่กันในคลับในกลุ่มนะ หรือว่ายังมีคนที่เขานำอะไหล่เข้ามาจากต่างประเทศอยู่บ้าง อย่างในกรณีประเทศลาวเนี่ยก็มีเชอรี่ คิว คิว วิ่งกันอยู่นิดหน่อยนะครับแถมในไทยเองเนี่ยก็ยังมีคนต้องการอะไหล่อยู่เยอะ ดังนั้นพ่อค้าเนี่ยก็เลือกที่จะนำอะไหล่เชอรี่ คิว คิว มาขายมากกว่าอย่างแน่นอน แต่ใช่ว่าเชอรี่ เอ หนึ่ง จะไม่มีอะไหล่เลยนะครับ เพราะว่าในเพจหรือในกลุ่มต่างๆเนี่ยก็ยังมีการขายอะไหล่ของเชอรี่ เอ หนึ่ง นะ แต่มันก็ไม่ใช่อะไหล่บอดี้อะไหล่ตัวถังอยู่ดีผมก็ต้องบอกว่าคนที่ใช้เชอรี่ เอ หนึ่ง เนี่ยก็อาจจะต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการเฉี่ยวชนนะครับ เพราะว่าเวลาชนครั้งหนึ่งเนี่ยอาจจะหาอะไหล่ตัวถังอะไหล่บอดี้ได้ยากกว่าชาวบ้านสักหน่อย อันดับที่สองนะครับ ชื่อของมันก็คือ Proton Sylphy นั่นเองนะครับผม อีกหนึ่งรุ่นที่เหมือนจะเป็น Eco Car แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ Eco Car เลยนะ คือหลายๆคนมองว่าเฮ้ยรุ่นนี้มันต้องประหยัดอย่างแน่นอน แต่ผมขอปฏิเสธเลยนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยมันไม่ประหยัดอย่างที่คุณคิด ไม่ว่าจะเป็นอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน หรือว่าจะเป็นราคาค่าซ่อมบำรุงในแต่ละครั้ง ซึ่งถ้าพูดถึงโปรตอนในช่วงเวลานั้นนะครับก็เป็นแบรนด์ที่แปลกอย่างมากนะครับ เป็นแบรนด์ใหม่ๆที่หลายๆคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ นี่มันแบรนด์อะไร หลายคนดูแล้วก็คงจะไม่เข้าใจอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเจ้าโปรตอนซีวีคันนี้มันมีขนาดที่เล็กมากๆนะครับ คือมันเล็กกว่ารถในยุคเดียวกันสุดๆไปเลย คือหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันก็เหมือนกับพวกอีโคคาร์ต่างๆนี่ Brio March Mirage อะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่ต้องบอกก่อนว่าเจ้าซีวีเนี่ยมันเข้ามาทำตลาดก่อนพวกอีโคคาร์จากค่ายญี่ปุ่นมาได้พักหนึ่งนะครับ มันจึงเป็นอะไรที่แปลกนะครับที่มีรถเล็กๆน่ารักน่ารักอย่างนี้มาขายในราคาที่ถูกถูกนะครับ แต่ในทางกลับกันอะไหล่ของมันเนี่ยโคตรจะแพงเลยนะครับ อันนี้อาจจะต้องโทษตัวแทนจำหน่ายนะครับ เพราะว่าอะไหล่จริงๆมันไม่น่าจะแพงได้ขนาดนี้ ซึ่งในพันทิปเนี่ยมีคนเคยกล่าวไว้นะครับว่าอะไหล่ของมันทำด้วยทอง ซึ่งจำได้ว่าอะไหล่เนี่ยจะเป็นคอยจุดระเบิดนะครับ ราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท แล้วก็สายหัวเทียนเนี่ย ห้าพันหกร้อย บาท คุณเคยเห็นสายหัวเทียน ห้าพันหกร้อย บาทไหมครับ คือผมยังนั่งคิดอยู่เลยนะ ขนาดหลายๆรุ่นที่รู้สึกว่าอะไหล่แพงแล้วเนี่ยยังไม่เคยเกิน สามพัน บาทเลยนะครับ เท่าที่ผมเบิกมา คืออึ้งเหมือนกันนะ ในตอนนั้นเนี่ยแบบงงมากว่าเฮ้ยมันแพงอะไรขนาดนี้ แต่สุดท้ายเนี่ยเจ้าของรถเขาก็ไปเบิกที่มาเลเซียแทนนะครับ รู้สึกว่าตอนนั้นเบิกมาเลเซียก็พันนิดๆนะครับ พันสองพันสามก็ถูกกว่ากันเยอะเลย และถ้าถามว่าทำไมเจ้าของรถจะต้องจ่ายเงินค่าอะไหล่ด้วยทั้งที่ตัวรถเนี่ยมันยังไม่เก่าเลย มันน่าจะอยู่ในประกัน เพราะว่าเจ้าของรถเนี่ยเอารถไปติดแก๊สนะครับเอ่อมันก็เลยหมดประกันนั่นเอง คือตอนนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวรถมันไม่ได้ประหยัดน้ำมันนะครับ หลายๆคนก็นิยมนำไปติดแก๊สกัน ก็เอาเป็นว่ามันก็หมดประกันไปตามระเบียบนะครับ พอเวลาจะซ่อมอะไรทีเบิกของทีก็โคตรจะแพงเลย ก็ทำเอาหลายๆคนเรียกรุ่นนี้ว่าอะไหล่ทำด้วยทองไปเลยนะครับ ในปัจจุบันเองเนี่ยก็มีหลายๆคนที่หันมาวางเครื่องค่ายญี่ปุ่นกันเป็นแถวนะครับ โดยเฉพาะเครื่องตระกูลโตโยต้านะครับ หนึ่ง เอ็น แซด เนี่ยเรียกได้ว่าติด top three นะครับในการวางเจ้าโปรตอนซีวีคันนี้เลยและถ้ามามองในปัจจุบันโปรตอนซีวีในตอนนี้มีราคามือสองที่เรียกได้ว่าถูกมากๆนะครับ คือผมเห็นว่ามีหลายๆคันเลยที่มีราคาต่ำกว่า เจ็ดหมื่น บาทนะครับ คือเอาง่ายๆว่าราคาในตอนนี้เนี่ยมันถูกเวอร์จนน่าซื้อ แต่สำหรับคนที่กำลังคิดจะซื้อเนี่ยก็ลองชั่งใจดูหน่อยนะครับว่าคุณหาอะไหล่มันได้หรือเปล่า ถ้าหาอะไหล่ได้มีช่างใกล้ตัวที่สามารถซ่อมรุ่นนี้ได้แบบชิวๆนะครับ ก็จัดได้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วง แล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งแล้วนะครับ มันคือ NASA Forza นั่นเองนะครับผม เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่บอกได้เลยว่าในบ้านเราเองเนี่ยมีน้ อยน้อยสุดๆไปเลยนะครับเท่าที่ได้ข้อมูลมาเนี่ยในไทยยังมีไม่ถึง หนึ่งพัน คันเลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่ายุติการทำตลาดไปก่อน ในช่วงที่เปิดตัวมันวางราคามาถูกมากนะครับ ถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ประมาณ สามแสน กลางๆเท่านั้น ทำเอาหลายๆคนเนี่ยสะดุ้งเลยนะครับว่ามีรถอะไรแบบนี้โผล่มาด้วยเหรอเนี่ย และด้วยราคาที่ถูกเนี่ยก็ทำเอาหลายๆคนสนใจนะครับ แต่ว่ายังไม่ทันหายสนใจเลยทางค่ายเนี่ยก็พับเสื่อหนีกลับประเทศมาเลเซียไปซะอย่างนั้นนะครับ เท่าที่จำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่าจะยุติการขายไปหลังจากที่เปิดตัวรถได้สองปีเองมั้ง คือขายมาได้สองปีแล้วก็เลิกขายไปดื้อๆนะครับ และคนที่เดือดร้อนหลังจากนี้เนี่ยก็คือคนที่ซื้อ NASA Forza ไปนั่นเอง ซึ่งในปัจจุบันเองเนี่ยก็ยังมีขายมือสองกันอยู่บ้างนะครับ หลายๆคนก็เน้นโฆษณาว่ามันมีรูปร่างหน้าตาที่น่ารัก รถยังใหม่อยู่วิ่งน้อยอย่างงู้นอย่างนี้ ซึ่งพอเวลาที่ได้ยินหรือได้เห็นคำว่าวิ่งน้อยเนี่ยผมรู้สึกว่ารถมันจอดอู่มากกว่าวิ่ง หรือว่ามันรออะไหล่นานมากกว่าวิ่งนะครับ คือขับสามจอดสี่นะครับ ไอ้ที่จอดก็คือจอดอู่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็เป็นว่ารุ่นนี้เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งรุ่นที่ผมไม่แนะนำสุดๆเลยนะครับสำหรับคนที่กำลังหารถสักคัน เพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้รถแต่อาจจะได้ภาระมาแทนก็เป็นได้ แต่ถ้าอยากลองก็ลองดูละกันนะครับ ใครที่ซื้อมาเนี่ยก็บอกผมได้นะครับ ผมอยากไปรีวิวเหมือนกันว่ามันนอนอู่นานจริงๆหรือเปล่านะสำหรับรุ่นนี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้มีรุ่นไหนที่ตรงใจเพื่อนๆบ้างไหมครับ ถ้ามีก็คอมเมนต์บอกกันได้ หรือถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ได้เหมือนกันนะครับ และถ้าหากคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก่อนที่จะจากลากันไปก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ